เราเริ่มจากการทำแม่เสื้อก่อนนะคะ จาก กระดาษนะคะ เรานำกระดาษมา วัดริมกระดาษลงมาสามกระเบียด นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ วัดริมกระดาษลงมาสามกระเบียด เราก็ตีเส้นตรงลงไปเลยค่ะ เส้นตรงไปเลยนะคะ ส่วนนี้เนี่ย ส่วนนี้นี่คือครึ่งหน้า ส่วนนี้คือครึ่งหลัง เราจะหาครึ่งหน้าถึงครึ่งหลังเนี่ย เท่าไหร่ เราก็หาจากอกค่ะ อก เราก็หารสอง เพราะเราจะสร้างแค่ครึ่งเดียว นะคะ อกเนี่ยหารด้วยสอง สามสิบแปดนิ้วครึ่ง หารด้วยสองก็จะได้สิบเก้านิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ เราหารก่อนเรายังไม่บวกนะคะ จะได้สิบเก้านิ้วหนึ่งกระเบียด อันนี้หารพอดีตัวเลยนะคะ แล้ว พอเราหารได้แล้ว ทีนี้เราก็บวกค่ะ ขั้นที่สองเราก็บวก บวกไปนิ้วครึ่งค่ะ เราก็ลากเส้น เส้นนี้ไม่ถึงนะคะ เราก็ลากให้สุดค่ะ ให้ชนกันไปเลยค่ะ ให้เส้นสองเส้นนี้ตัดกันนะคะ เราจะหายาวหน้าเนี่ย เราจะหาได้จากคอ ดังนั้น พอเราได้อกแล้วเราต้องมาหาคอนะคะ คอ คอของเขาเนี่ย สิบสี่ นิ้วสามกระเบียด นะคะ คอเขาเนี่ย สิบสี่ นิ้วสามกระเบียด เอวเขาเนี่ย สามสิบเอ็ด ทำไมถึงนำเอวมาเทียบ ปกติคอของคนเราเนี่ยจะเท่ากับเอวหารสอง นะคะ เคยไหมเวลาไปซื้อกางเกงอะ แล้วนับจับกางเกงอะมาพับครึ่งแล้วก็ทาบที่คอ ถ้าทาบคอพอดีก็ใส่ได้ นั่นแหละ เอวหารสองจะเท่ากับคอนะคะ สามสิบเอ็ด หารสอง ก็จะได้ สิบห้า นิ้วครึ่ง ใช่ไหมคะ ทีนี้เราหารแล้วเนี่ยปรากฏว่าจำนวนตัวนี้ มากกว่า มากกว่าคอที่เราวัดมานะ ดังนั้น เป็นไปได้ว่าที่เราวัดมาเนี่ยอาจจะเล็กไปหรือคอเขาอาจจะเล็กจริงๆก็ได้ไม่เป็นไรพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้สูตรคอ สูตรคอก็คือ คอเนี่ย ได้เท่าไหร่ คอเขาจริงๆที่เราวัดนะคะบวกหนึ่งนิ้วกระเบียด นะคะ แล้วก็บวกมาแล้วหารด้วยเจ็ดค่ะ ต้องบวกตัวนี้ก่อนนะบวกเสร็จเอาเจ็ดมาหาร นะคะ ถ้าบวกแล้วพอดี เราก็ใช้ตัวเลขนั้นได้เลยค่ะ คอ สิบสี่นิ้วสามนะคะแล้วก็นำไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งมาต่อค่ะ สิบสี่นิ้วสามบวกด้วยนิ้วกระเบียดก็จะได้ สิบหกนิ้ว นะคะ พอสิบหกเนี่ยเอาเจ็ดหารมันไม่ลงตัวแน่ๆเจ็ดหารเจ็ดสองเนี่ยสิบสี่ละมันจะไม่ลงตัวถูกไหมคะ พอมันไม่ลงตัว มันเหลือสองนิ้วเราแบ่งสองนิ้วเนี่ยออกเป็นเจ็ดส่วน แบ่งยังไงอะก็แบ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะได้สองนิ้วกระเบียดอะค่ะ ซึ่ง ซึ่งพอดูจากพอเทียบอย่างนี้แล้วเนี่ยพอมันไม่ลงตัวแล้วมันได้แค่สองนิ้วกระเบียดหน่อยๆเนี่ยนะ เราก็มาเทียบ เราก็มาเทียบกับ เอวตรงนี้ว่าถ้าเราหารสองแล้วเนี่ย มันได้สิบห้านิ้วครึ่งแสดงว่าที่เราวัดมาเนี่ยอาจจะเล็กเกินไป นะคะเราลองปัดสิปัดตัวเลขขึ้นไป จากสิบสี่นิ้วสามเนี่ยให้เป็นสิบห้า จากคอที่เราวัดมาสิบสี่นิ้วสามให้เป็นสิบห้า สิบห้ามาบวกนิ้วกระเบียด เอามาเข้าสูตรนะคะถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ เอามาเข้าสูตรก็จะเป็นคอบวกนิ้วกระเบียดก็คือสิบห้าบวกนิ้วกระเบียดก็จะได้เป็นสิบหกนิ้วกระเบียด นะคะ อ่ะพอสิบหกนิ้วกระเบียดเราลองมาหารเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะตกลงก็จะได้ มันตกเศษอยู่ดียังไงก็ตกเศษ ก็คือสองนิ้ว จะได้สองนิ้วกระเบียดกับอีกหนึ่งหุนนะคะ หารยังไงก็จะได้ ปัดขึ้นไปแล้วมันก็ยังไม่ลงตัวก็ยังได้ก็จะได้สองนิ้วกระเบียดกับอีกหนึ่งหุน ไม่ถึงสองนิ้วครึ่งนะคะ สองนิ้วกระเบียดกับอีกหนึ่งหุนนะคะ เราก็จะได้คอละตรงนี้คือคอตรงนี้คือคอหนึ่ง นะคะ สองนิ้วกระเบียดหนึ่งหุน เราก็ลากคอหนึ่งมา ลากคอหนึ่งนะคะ ลากลงมาก่อน แต่เรายังไม่รู้ว่าคอลึกเท่าไหร่นะคะ พอคอหนึ่งเนี่ย จากระยะคอหนึ่งนะ สองนิ้วกระเบียดหนึ่งหุน เราบวกไปอีกสามหุนค่ะ ตรงนี้นะเราบวกสามหุน บวกได้เท่าไหร่ บวกแล้วได้สองนิ้วสาม เราก็ยกสองนิ้วสามนี้มาค่ะ ลากลงมา ตรงนี้เราจะได้คอหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นคอสองนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอสามนะคะ คอหนึ่ง ใส่ได้คอหนึ่งแล้วมาหาคอสอง หาคอสองโดยการบวกสามหุนนะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็ลากมาก็จะได้คอสาม คอสามเนี่ยก็จะคือต้นคอแค่คร่าวๆนะคะ เพราะว่าเราจะใช้จุดนี้เลยเนี่ยยังไม่ได้เราต้องกลับไปเช็คอีกทีหนึ่งที่เราวัดตัวมาว่าต้นคอเขาอยู่ระดับนี้จริงหรือเปล่า บางคนคอเขาใหญ่คอเขาเล็กเนี่ยระดับต้นคอก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เราจะยกคอหนึ่งคอสองเนี่ยค่ะ เส้นคอหนึ่งถึงคอสองเนี่ย เส้นตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่ เรายกมาทำเป็นคอคอหลังนะคะ ตรงนี้คือสองนิ้วสามกระเบียดเมื่อคอหนึ่งกับคอสองเนี่ยค่ะ ยกมาตั้งไว้ที่คอข้างหลังเลย เราก็จะได้คอสี่ อันนี้นะคะ อันนี้คือคอสี่ ตัวนี้คือคอห้านะคะ ตัวข้างบนสุดเนี่ยคือคอห้าโอเคนะ อันนี้คือเรื่องของคอนะคะ เนี่ยระยะตรงนี้ ระยะตรงนี้จะเท่ากับระยะตรงนี้นะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ก็ยกมา ถ้าตรงนี้ได้สามนิ้ว เราก็ยกมาสามนิ้ว ถ้าตรงนี้สามนิ้วกระเบียด เราก็ยกมาสามนิ้วกระเบียดนะคะ